จุดหมายปลายทางวันนี้ก็คือแม่น้ำน้อยอยุธยานะครับมันแน่วันนี้สนุก จุด ที่เรียกได้ว่ากว้างที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับให้ดูว่ามันกว้างมากจริงๆนะครับ ตรงจุดนี้
วันนี้เป็นวันแรกที่ขี่เจ็ตสกีแบบออกขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ขี่มานะ
ครับ
มันเป็นช่วงที่เว้าของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ว่าใหญ่สุดของของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jew Adventure นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมีทริปนะครับขับขี่เจ็ตสกีนะครับ ไปกินกุ้งกันที่จังหวัดอยุธยานะครับ ความสนุกของทริปจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เรากำลังเตรียมเรือนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ จุดหมายปลายทางวันนี้ก็คือแม่น้ำน้อยอยุธยานะครับ นี่ก็เป็นทีมงานของเราที่เตรียมตัวออกเดินทางไปด้วยกันนะครับ มันแน่วันนี้สนุก ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ไปวัดดวงกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดหลวงพ่อเพชรนะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ เราจะแวะถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้เราก็มาจอดลอยลำกันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อที่วัดโบสถ์นะครับ ซึ่งจะขึ้นไปสักการะพระหลวงพ่อโตนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงวัดหลวงพ่อโตนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น เอ่อไปสักการะบูชานะครับ วันนี้อากาศดีไม่ไม่ร้อน แล้วก็น้ำเยอะมาก ความสนุกของการขับขี่เจ็ตสกีมันเป็นตรงนี้ครับ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้แบบว่า เออเจออุปสรรคต่างๆ มันก็พยายามผ่านมันมาให้ได้ มันคือแบบความท้าทายของการขับขี่เจ็ตสกีนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ย ลองมาออกกิจกรรม Seadoo Lunch นะครับ วันนี้ผมก็แบบตามรอยกิจกรรม Seadoo Lunch เลย
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่จุดที่กว้างที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เราก็จอดเรือเล่นอยู่กับพี่เจนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ขับมา
ไม่ตกไม่เมื่อกี้ไม่รู้ปกติเราจะเล่นอยู่แถวนู่นเนี่ยใกล้ๆหน้า Siam Watercraft ใช่ไหมอยู่ใกล้ซับใกล้อะไรแถวนี้ไม่เคยเลยมาขนาดนี้เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่ขี่เจ็ตสกีแบบออกขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ขี่มานะเฮ้ยนึกว่าออกปากอ่าวเมื่อกี้คือแบบเฮ้ยเราออกไปไหนวะแบบเนี้ยเขามาถึงอ๋อมันเป็นช่วงเว้าของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่นี่ถือว่าใหญ่สุดของของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลยปะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ใหญ่ที่สุดแล้วใช่
จริงเหรอโอ
แต่สำหรับสายกีฬาทางน้ำที่ชอบเล่น
้
wake surf นะครับ หรือว่าเล่นเจ็ตสกีเนี่ย จุดนี้เลยคือทุกคนจะต้องมาเล่น wake surf กันที่นี่
อ๋อเขาอนุญาตเพราะมันอยู่ตลิ่งอยู่ห่างบ้านคนไม่เป็นไรอ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเจอเรือ wake วิ่งกันอยู่สองสามลำใช่ครับ
อ๋อจริงเหรออ๋อแต่ถ้าเกิด wakesurf แบบไปเล่นอยู่แถวตรงใกล้ๆหน้า Siam Watercraft อาจจะโดนหินปาได้ <laughs> เออแต่ว่าวันหลังเดี๋ยวผมเอามารีบูมาวิ่งแถวนี้ได้ไหม
ใช่ครับ ได้เลยครับ
จริงเหรอเอ้ยเจ๋ง
อ่า
ดีเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เราจะไปทานข้าวกันที่ร้านรวยนะครับ
ถ้าไม่รวยเราไม่ไปนะครับ
และตอนนี้เราก็ถึงร้านอาหารนะครับ ก็จะเป็นจุดแวะพักอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ Seadoo Lunch นะครับ เราจะมาจอดกันที่จุดนี้ครับ ก่อนที่จะเดินทางไปถ่ายรูปกันที่แยกแม่น้ำน้อยนะครับ ซึ่งบริเวณตรงจุดนี้ก็ค่อนข้างจะแบบดูเป็นธรรมชาตินะครับ ขับขี่มาก็สนุก
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงร้านเหนือน้ำนะครับ ก็เราจะจอดแวะทานกาแฟกันที่นี่อีกจุดหนึ่งครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ จริงๆตอนแรกเราจะแวะร้านพัมกินแต่พอดีวันนี้มันปิดเราก็เลยย้ายร้านมา จริงๆร้านนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็จอดเรือง่ายนะครับ นี่ก็ผูกเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปหาอะไรกินก่อนอยากกินกาแฟมากเลยก็จบทริปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรม Seadoo Lunch นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่เจมากนะครับ ที่มาร่วมทริปสนุกๆกับเรานะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณทาง Siam Watercraft ด้วยนะครับ คุณจิวด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้สนุกมาก
ครับ
smooth วันนี้โชคดี เจอแดดแป๊บหนึ่ง
ครับ
ที่เหลือก็แบบแดดเทาๆ สบายอากาศลมเย็นมาก
ครับ ก็
ใครว่างก็แวะมาที่นี่เนาะ
ได้เลยครับ
มาอยากเล่นด้วยกัน
สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะมารีวิวอะไรและกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ